อ่ะเลี้ยวกลับบ้าน ค่อยๆเลี้ยวดิ ไปกลับบ้าน เฮ้ยเฮ้ยจะชนเลยเห็นไหม มองหน้าไม่ให้มองละข้างล่างจะตบแม่งเลย จะพากูชนนะ ไป มองข้างหน้า ขับชิดซ้าย ไม่ให้กลับกลางถนน เบาเจอเนินแล้วเบา อ่าค่อยๆบิดไป ไป มองข้างหน้า ซ้ายหน่อยชิดซ้ายหน่อย ชิดซ้ายหน่อยเออ อ่าขวาหน่อย โอเค โอ้โห ไปมองข้างหน้า ค่อยๆบิดสิ ค่อยๆบิด เนี่ย ค่อยๆบิดมันถึงจะไปเอา ค่อยๆบิดเออ ไม่ใช่บิดหมดเลยค่อยๆบิด เออ
ป้ามันแบตจะหมด
ใช่ค่อยๆบิด
แล้วมันบีบแรงอ่ะ
แบตจะหมดแล้วจะเข้าซอยแล้วเบาๆเบาๆชิดไปเลี้ยวซ้ายเข้าไป เข้าไป ค่อยๆบิดดิ อย่าบิดหมดค่อยๆบิด ต้องค่อยๆบิดดิ เนี่ย หมอต้องค่อยๆบิด พอ เบรก